ไม่มีที่โคราชไม่มี
ยังไม่มีที่โคราชเพราะฉะนั้นน้องก็เสนอตรงนี้
ส่งเสียงถึงภาคเอกชน
ก็เป็นการเพิ่มการท่องเที่ยวนี่ครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปกำหนดเป็นแนวทางแล้วว่า น้องๆก็มีเป็นเหมือนการท่องเที่ยวทางอ้อมของเราด้วยครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมจับได้เร็วๆตอนนี้ก็อยากจะฟังน้องคนอื่นเลยครับถ้าอยากจะ
ค่ะนะคะก็เรียกร้องค่ะในเรื่องของสิทธิในการคือเราเป็นสาวประเภทสองใช่ไหมคะเราก็
ชมท่านผู้ฟังหรือสังคมอาจยังรับไม่ได้ตรงนี้เราก็ค่อยๆเสนอไปนะครับในส่วนที่จะสามารถ
ไปถึงทางรัฐบาลอะไรเงี้ยค่ะการส่งเสียงไปถึงตรงนั้นยังไงคือน้องก็อาจจะต้องมีกิจกรรมอย่างเช่นเราอาจจะมีเรื่องของคันกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราแล้วมันอาจจะได้โชคในที่สองก็คือมันเป็นเรื่องของถ้าคาร์นิวัลปุ๊บมันเป็นระดับชาติแล้วก็คือได้ท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ทำกันแบบสร้างสรรค์ได้แน่นอนค่ะ
นี่คุณคิงบอกว่าอำนาจของอบจ.อาจจะทำไม่ถึงขั้นขนาดแก้กฎหมายตรงนั้นแต่คุณคิงก็ได้บอกว่าถ้าเราได้มีกิจกรรมให้เห็นเป็น
บอกว่าเพศเกย์หรือกระเทยไม่สามารถบริจาคเลือดได้ครับน่าจะคิดเรื่องโรค
อืม
HIV อะไรประมาณนี้ครับแต่ผมคิดว่าโรค
เข้าใจนะครับว่าเพศของเราเนี่ยก็คือเป็นเพศปกติทั่วไปนะครับไม่ได้เกิดจากแบบว่าความแตกต่างความผิดปกติอะไรนะครับอยากให้เสนอ
ไปบ้านพี่ไหมมันเราไป กลุ่มยังไงเก็บ
หมดไหม
แล้วตอนนี้ไปถ่ายกับเขาอยู่
หมดหมดหมดไม่ตรงไฟอ่ะ
ไม่ทันละ เข้าไม่ทันละ มุดอยู่ตรงไหน
ขยับขาขึ้นนิดนึงลูก
น่ารักมากเลยเก๋เนี่ย
ในการที่ผมจะสมัครนายกอบจ.นครราชสีมาซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับในฐานะเป็นนายกของจังหวัดนครราชสีมาประชากร 2,800,000 คนนี้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะดูแลทุกกลุ่มตั้งแต่กลุ่มแม่กลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนกลุ่มพิการกลุ่มติดโรคต่างๆแต่กลุ่มหนึ่งซึ่งผมว่าสังคมยังสนใจน้อยคือกลุ่มเพศทางเลือก คนส่วนใหญ่ไปเรียกว่ากระเทยนะแต่ว่าเราไม่ควรใช้คำนี้ต่อไปนะเพราะเป็นศัพท์สากลคือ เพศทางเลือกหรือ LGBTQ ซึ่งเป็นกฎหมายรองรับสากลทั่วไปแล้วกลุ่มเหล่านี้ในโคราชมีเป็นหมื่นคนนะครับเขายังไม่รวมตัวกันเป็นสมาคมอย่างถูกต้องแต่วันนี้เขาเรียกร้องเขาบอกว่าอยากพบนายกอบจ.ที่จะสมัคร เพราะฉะนั้นผมจึงเปิดโอกาสว่าจะมาฟังความคิดเห็นของเขาความต้องการของเขาแนวทางของเขาที่จะไปกำหนดเป็นแนวนโยบายหรืออย่างน้อยถ้าเราเป็นนายกอบจ.ต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้ซึ่งวันนี้ได้ข้อสรุปจากเขาเยอะเลยครับเช่นเขาขอเปิดพื้นที่ ให้เขามีที่ยืนอย่างมีศักดิ์ศรีนั่นคือสังคมต้องยอมรับเขานะครับอย่าไปตีหน้าว่าเขาเป็นกระเทยเขาติดเชื้อ HIV เป็นต้นตอของโลกซึ่งมันไม่ใช่แล้วนี่ครับอันนี้เขาขอเปิดพื้นที่อันหนึ่งให้สังคมยอมรับ ข้อที่สองเขาขอมีกิจกรรม กิจกรรมที่เขาเสนออย่างเช่นอาคาซ่าที่พัทยา หรือการแสดงสาวสวยให้เป็นที่ท่องเที่ยวให้มีกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องรายได้เรื่องเสริมรายได้โคราชเรื่องโคราชมีสีสันเพิ่มการท่องเที่ยวเพิ่มอาชีพอีกเป็นจำนวนมากผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ข้อที่3ที่เขาขอต่อก็ขอแต่งงานกันระหว่างชายกับชายหญิงกับหญิงหรือขอเปลี่ยนคำชื่อจากนายเป็นนางสาวซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายผมเองก็บอกว่าบางเรื่องมันต้องรอก่อนนะน้องๆลูกๆนะซึ่งเขาก็รับฟัง